เพื่อนๆคะ ใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการยกช้างบ้าง ครูเนี่ยนะ <laughs> จากประสบการณ์ตรงที่เมืองไทยนะ เดี๋ยวครูอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่มันเป็นอะไรที่แบบ magical amazing มาก ซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวครูเองนะคะ ก็คือหลายๆคนเคยเห็นที่เราไปที่วัดแล้วจะมีช้างให้เรายก แล้วยกด้วยนิ้วก้อยนิ้วนางป่ะที่เราจะต้องอธิษฐานสองครั้ง ครั้งแรกถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานเป็นจริง ขอให้ยกช้างขึ้น ครั้งที่สอง ถ้าอธิษฐานเป็นจริงให้ยกไม่ขึ้นใช่ไหม นี่ครูจะเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ก็ตอนที่ครูไปหัวหิน ก็มีวัดวัดตะเกียบหรืออะไรนี่แหละ คือแบบว่ามันอยู่ไม่ไกลจากที่พักของครูนะคะ แล้วเราเห็นแบบคืออยู่เป็นเป็นขึ้นไปบนยอดเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เดินทางไปเนาะ เราก็ขึ้นไปไหว้พระมีลิงนะคะ เราก็ขึ้นไปไหว้พระ แล้วครูก็เห็นช้าง ครูก็อุ๊ยมีช้างตัวเล็กๆ ช้างสีทองเนาะ ครูก็แบบเอ้ย น่าสนใจขอดูซิอ่านรายละเอียด ครูก็แฟนก็ถามว่ามันคืออะไร ครูก็ อธิบายให้แฟนฟังว่า อ๋อ มันเป็นความเชื่อความศรัทธานะ คือถ้าเธอมีความปรารถนาอะไร แล้วคุณอยาก คุณสามารถถามได้ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า ครูก็เอาเลย โปรเจกต์ร้อยล้านของฉันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ครูก็บอกว่ามาซิขอลองหน่อย ก็อ่านรายละเอียดนะคะว่าต้องต้องทำผู้หญิงจะต้องใช้นิ้วนาง ผู้ชายต้องใช้นิ้วก้อยนะคะ แล้วก็ให้บอกชื่อครูก็แบบบอกชื่อบอกนามสกุลแบบเต็มที่ คือแบบว่านั่งอธิษฐานแบบนานมาก คือเอาว่าลองดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูก็อธิษฐาน ครูก็บอกเหมือนคุย ครูไม่ได้ขอนะ ครูไม่ได้ขอว่าครูต้องการอะไร แต่ครูเป็นการถาม เพราะครูรู้อยู่แล้วว่า เป้าหมายของครูคืออะไร สิ่งที่ครูปรารถนาฝัน โปรเจกต์ เป้าหมายของครูที่ต้องการอยากให้มันเกิดขึ้นคืออะไร ครูแบบชัดเจนมาก แล้วครูก็แบบร่ายสาธยายไปเลยนะ แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา <laughs> รูปปรารถนาจุดๆๆสิ่งนี้ แล้วสิ่งที่โปรเจกต์นี้นะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะช่วย มันจะช่วยใครได้แบบทั่วโลก มันจะช่วยใครได้บ้างอะไรแบบนี้ ครูก็แบบสาธยายยาวมากเลยนะ แล้วทีเนี้ย พออ่าแล้วเขาก็บอกว่าถ้าอ่าแล้วครูก็ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาถ้าโปรเจกต์ร้อยล้านของลูกเนี่ยนะ <laughs> จริงๆเขาบอกให้เป็นความลับใช่ป่ะแต่ไม่เป็นไรครูจะมาแชร์มาแบ่งปันนะคะ ถ้าโปรเจกต์ร้อยล้านของลูกเนี่ยมันอ่าประสบความสำเร็จอ่ามันเกิดขึ้นจริงมันมันมันเกิดขึ้นนะคะ ขอให้ยกช้างขึ้นขึ้นด้วยค่ะอะไรประมาณนี้นะรอบแรกใช่ไหมยกขึ้นเบาหวิวแบบสบายมากค่ะ ทีนี้เว้ยรอบที่สองทุกๆคนอธิษฐานเหมือนเดิม ใช้เวลานานมากในการอธิษฐานเหมือนกันเลยพูดเหมือนกันสาธยายเหมือนกันหนูชื่อจันทิมาเบนเน็ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วหนูเนี่ยมีนี่โปรเจกต์นี่นี่นี่มันจะช่วยอะไรมันจะอะไรถ้าโปรเจกต์เนี่ย มันเกิดขึ้นมันเป็นจริงแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะรอบที่สองนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ขออย่าให้ยกขึ้น ทุกคน มันเหมือนกับ มีอะไรทั้งๆที่อะถ้าแบบว่าเข้าใจได้ว่าแบบว่ารอบแรกยกขึ้นแล้วรอบที่สองยกไม่ขึ้นอ่ะเราเข้าใจได้ว่า เออมันมันเหนื่อยใช่ไหมมันเลยมันเมื่อยแต่นี่ครูแบบนั่งอธิษฐานแบบนานมากใช้เวลาในการอธิษฐานใช้เวลาในการสาธยายโปรเจกต์ของครูอะ นานมาก รอบที่สองอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนใครเคยมีประสบการณ์บ้างมาแชร์มาเล่าให้ฟังหน่อย รอบที่สอง มันเหมือนมีคนกดอะเหมือนมีคนแบบกดไม่ให้มันยกขึ้นน่ะแล้วครูก็ยังไม่ขึ้นแล้วครูก็ต้องหันไปถามว่าเฮ้ยจริงไหมจริงได้ครูก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ที่เด็ดไปกว่านั้นทุกๆคนอ่ะของครูนะจริงหรือเปล่าวะแต่ก็แบบแบบมัน yes แล้วมันแบบ yes คือสุดยอดมากในคลิปวิดีโอที่ทุกคนจะเห็นครูแบบ yes นึง แต่ที่มันสุดยอดที่สุด ไม่ใช่ของครูค่ะ ของแฟนครู ทุกคนเห็นสภาพร่างกายของแฟนครูใช่ไหมนักเล่นกล้ามอ่ะยกน้ำหนักเป็นร้อยๆกิโลอ่ะ นี่ครูจะเล่าให้ฟังเขาก็แบบครูก็แบบมาแล้วก็เราก็ไปเคาะระฆังระฆังรอบวัด เขาก็เดินนะเขาก็ทำตามคือแฟนครูจะเป็นคนที่น่ารักมากจะเป็นคนที่เคารพศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมเขาให้ทำอะไรก็จะทำตามประเพณีก็จะเอาเหรียญไปเคาะเคาะเคาะระฆังใช่ไหมแล้วครูก็แบบเฮ้ยที่รักไปยกช้างกันเขาก็แบบอะไรอยู่อุ้ยแบบอะไรยกอะไรครูก็อธิบายให้ฟังว่าก็เนี่ยนะมาลองดูซิ สิ่งที่เธอปรารถนาสิ่งที่เธอแบบ ใฝ่ฝันอยากให้มันเกิดขึ้นจริงลองอธิษฐานแล้วลองถามว่ามันจะเป็นจริงไหมตั้งคำถามครูก็บอกเขานะทำเหมือนครูเลยครูไม่ให้แบบพูดแบบสั้นๆซื่อๆครูบอกตั้งถามยาวๆถามนานๆใส่รายละเอียดไปบอกชื่อบอกนามสกุลและใส่รายละเอียดของคุณไปของผู้ชายจะเป็นนิ้วก้อยใช่ไหมคะรอบแรกถ้าเป็นจริง ก็จะยกขึ้นนะครูก็บอกเขา แล้วเชื่อไหมในระหว่างที่แฟนครูเขานั่งอธิษฐานที่จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเกี่ยวกับเรื่องช้างครูมองช้าง <laughs> ตัวครูน่ะอธิษฐาน ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ช่วยแสดงบางสิ่งบางอย่างให้แฟนลูกอ่ะได้เห็นได้ไหมว่าพระพุทธศาสนา ของเราเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาของเราพระพุทธศาสนาของเรามีจริงนะแล้วก็เรา เราศักดิ์สิทธิ์นะคืออยาก อยากสร้างความศรัทธาให้เขาอะค่ะเพราะว่าเวลาครูพูดเรื่องแบบเจ้ากรรมนายเวรเวลาครูพูดเรื่องแบบเรื่องสิ่งลี้ลับเขาจะมองว่าครูแบบไร้สาระนิดนึงอะไรก็ไม่ได้แบบว่าไร้สาระแต่แบบเขาไม่เชื่อเนาะเพราะเขาเป็นต่างชาติ ในระหว่างที่ครูแฟนของครูอะเขาทำการอธิษฐานของเขาครูก็อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครูครูก็มองช้างแล้วก็มองข้างบนมองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าช่วยแสดงบางสิ่งบางอย่างให้แฟนเห็นได้ไหม รอบแรกแฟนยกเบาวิว เหมือนกันค่ะรอบที่สองเขาก็อธิษฐานครูบอกตั้งใจอธิษฐานนานๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งใส่รายละเอียดไปเขาก็นั่งแบบตั้งใจเสียดายมากไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เพราะทุกคนเหวอมากทุกคนตกใจทุกคนแบบไม่คิดว่าหนึ่งไม่คิดว่าเขาจะทำไม่คิดว่าเขาจะมาแบบ นึกออกไหมมามาทำอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบไม่ได้มีการอัดคลิปเอาไว้ ทุกคนเชื่อไหม รอบที่สอง พูดแล้วแบบจะร้องไห้อ่ะครูร้องไห้ในวัดเลยนะ แฟนยกไม่ขึ้น แบบเห็นเลยว่าเขาแบบอืดแบบยกไม่ขึ้นอ่ะทุกคนแล้วแบบ ผู้ชายเห็นล่ำบึกเห็นสภาพแฟนครูไหมแบบผู้ชายล่ำบึกเล่นกล้ามยกน้ำหนักเป็นร้อยร้อยโลแบบยกครูนี่อุ้มคือครูหนักสี่สิบกว่านี่ยกครูขึ้นแบบเนี้ยแล้วช้างองค์เล็กๆอ่ะ เขายกไม่ขึ้นเขาหน้าเจ๋ยหน้าเจ๋อหน้าเหวอแบบ เขาแบบหันมายิ้มแบบเหวอยิ้มยิ้มให้ครูคือคือเขาเหวอไปเลยเขาไม่อยากจะเชื่อครูน้ำตาไหลพรากแล้วมีแม่ชีอยู่ในนั้นครูก็แบบ ครูบอกว่า ครูบอกครูก็บอกว้าวที่รัก high five กัน high five กันที่รัก high five ไม่รู้แหละว่าเขาอธิษฐานอะไรแต่มันเป็นจริงแน่นอนเพราะว่าเห็นกับตาเลยว่ารอบแรกเขายกขึ้นเบาหวิวรอบที่สองเขายกไม่ขึ้น แล้วมันเหมือนกับมีอะไรกดอ่ะแล้วครูแบบสัมผัสกับตัวเองแล้วอ่ะเข้าใจเลยว่ามันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกดไว้ไม่ให้มันยกขึ้นอ่ะแล้วแบบ ครูก็ร้องไห้ <laughs> ร้องร้องไห้ว่าแบบ เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เห็น คือคือมันเป็นความปิติที่อธิบายไม่ถูกแล้วครูก็บอกแม่ชีว่าหนูอะอธิษฐานหนูอยากให้เขาเห็นถึงความศรัทธาหนูอยากให้เขาศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเราว่า เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเรามี ความเชื่อความศรัทธาเราเรามีจริงอ่ะเออเราแบบเราของจริงนะพระพุทธศาสนาของเราของจริงนะอะไรประมาณเนี้ย โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนว่า มันเป็นอะไรที่ Amazing มากแฟนครูหน้าเหวอแบบเหวอไปเลยตอนนี้นะครูบอกว่าที่รักมานั่งสมาธิกันก็มานั่งที่รักมามานั่งสมาธิใต้ต้นโพเรียกให้มานั่งสมาธิครูบอกว่าเดี๋ยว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 เราไปนั่งสมาธิกันนะ ครูเดินออกมาหาเขาไม่เจอ เชื่อไหม เขาไปนั่งสมาธิรอครูแล้วที่ใต้ต้นโพที่ที่ที่บ้านพักที่หัวหินเห็นว่ามันแบบเหมือนกับว่าความศรัทธาของเขา คือเขาแบบเขาก็ไม่อยากจะเชื่อละครูก็เลยบอกว่าเธออยากจะเล่าให้พ่อแม่เธอฟังไหมเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่อ่ะออกมาจากปากเธอ <laughs> มันจะดีที่สุดเขาอยากให้ครูไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟังกับเหตุการณ์นี้เขาอยากให้ออกมาจากปากครูมันเหมือนกับว่ามันจะขลังมากกว่าถ้ามาจากปากครูเลยแบบนี้ครูแบบเฮ้ยดีใจมากเลยที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งคือตอนนี้บอกเลยว่าครูรู้สึกแบบโคตรจะดีใจปิติแล้วรู้สึกแบบภาคภูมิใจในความเป็นพุทธศาสนามากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่แบบ ได้ได้สร้างได้ไม่ใช่ได้สร้างแต่เหมือนแบบว่าได้ได้แชร์ประสบการณ์ความเชื่อความศรัทธาให้กับคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เกิดไม่ได้เติบโตที่ประเทศเราที่ประเทศไทยแต่ทำให้บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะทำให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงนะสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมันมีอยู่จริงนะความเชื่อความศรัทธามันมีอยู่จริงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงนะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากการไปเมืองไทยรอบนี้คือโคตรจะครบสมบูรณ์ที่มันที่มันแบบพีคสุดๆก็คือเรื่องนี้แหละค่ะที่ครูอยากจะมาแชร์กับทุกคนฟังมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะที่ครูอยากมาแชร์ว่า ใช่มันมาจากประสบการณ์ตรงของครูก็จริงแต่ครูได้มีแบบต่างชาติอะหัวแดงๆอะแล้วได้ไป เหมือนมีเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำให้เขาได้เห็นนะว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงนะพระพุทธศาสนาอะไรพระพุทธศาสนาของเราศักดิ์สิทธิ์นะมีอยู่จริงนะความเชื่อความศรัทธาตอนนี้ครูมั่นใจเลยว่าแฟนครูมีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่มองไม่เห็นในพระพุทธศาสนาของเรามากยิ่งขึ้นและจริงๆแล้วครูอยากจะฝากตรงนี้ค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าประสบการณ์ในการยกช้างเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสะท้อนให้เห็นถึงพลังพลังใจและความมุ่งมั่นอ่ะในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะบางครั้งอ่ะความศรัทธาเนี่ยแหละค่ะที่มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่คือครูอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจการทำอะไรก็แล้วแต่มันมันไม่มีอะไรที่แบบราบรื่นไปเป็นดอกกุหลาบโปรยใช่ไหมมันก็ต้องมีอุปสรรคมีนู่นมีนั่นเข้ามาแต่ด้วยความที่ว่าครูมีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาในสิ่งที่มองไม่เห็นจักรวงจักรวาลอะไรก็ว่าไปครูมีความเชื่อเรื่องตรงนี้เรื่องพลังบวกเรื่องโลกของจักรวาลเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องการทำความดีพวกนี้ค่ะมันเลยทำให้เราแบบ เราเชื่อในสิ่งนี้แล้วครูก็เชื่อสุดจิตสุดใจในสิ่งที่ครูทำในโปรเจกต์ที่ครูกำลังจะทำที่มันจะเป็นโปรเจกต์ร้อยล้านเนี่ยว่ามันไม่ได้ทำเพื่อตัวครูมันจะช่วยคนไทย ทั่วโลกช่วยคนไทยอีกมากมายไงมันเลยทำให้แบบแล้วเนี่ยความศรัทธาตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบเฮ้ยถึงแม้ว่าจะยกขึ้นไม่ขึ้นแต่เราแบบเรามีมันอาจจะเป็นพลังความเชื่อสุดๆของเราว่าเราเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นมันต้องสำเร็จมันมุ่งมั่นอ่ะเออมันอาจจะแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยทำให้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่แหละค่ะทุกคนก็นี่คือสิ่งที่ครูอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงมาเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะดังนั้นนะคะไม่ว่าคุณนะคะจะมีความเชื่อมีความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องใดศาสนาใดก็ตามให้รู้ว่าเชื่อและศรัทธาในตัวคุณเนี่ยแหละเชื่อและศรัทธาในตัวคุณในสิ่งที่คุณทำถ้าตราบใด สิ่งที่คุณทำไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้ไปคดโกงใครไม่ได้ไปทำให้ใครเสียหายไปทำให้ใครเจ็บปวดไปทำให้ใครเดือดร้อน สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม และจำคำครูไว้นะ คุณช่วยคนมากเท่าไหร่ คุณก็จะทำเงินได้มากเท่านั้น ครูตั้งเป้าหมาย ฉันจะช่วยคนให้ได้เป็นล้าน ฉันได้ได้ทำเงินได้เป็นล้านล้านไง ล้านล้านแบบร้อยล้าน ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เซิร์ฟคน ดูแลผู้คน ช่วยเหลือผู้คน สนับสนุนผู้คนให้ได้มากที่สุดค่ะนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะทำเงินได้อย่างมหาศาล เราเห็นตัวอย่างเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บัณฑิตครูรุ้งเห็นไหม เขาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมายทั่วโลก ทำไมเขาถึงแบบมีเงินเป็นแบบร้อยร้อยล้านพันล้านแบบง่ายๆ ดังนั้นพวกเราก็เช่นกันค่ะ ใครที่ฟังครูอยู่วันนี้นะคะ เรามาปรับ mindset เรามาเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาของตัวเรา แล้วตั้งมั่นว่ากูจะช่วยคนให้ได้มากที่สุด ดีไหม ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านนวด ฉันจะช่วยแก้อาการช่วยให้ลูกค้าของฉันเนี่ยหายจากสิ่งที่เขาเป็นให้ได้มากที่สุด ฉันจะตั้งมั่นไว้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าการที่เราตั้งมั่นนะคะ เอาคุณค่า เอาคุณค่า เอาความดีงาม แล้วเอาแบบการที่เราได้ช่วยเหลือคนได้มาก มากกว่าเงินน่ะ รับรองค่ะ เงินตามมาอย่างมหาศาล ใครเคยมีประสบการณ์ไปยกช้าง หรือมีประสบการณ์ความเชื่อความศรัทธาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งที่มองไม่เห็น มาแชร์ให้ครูฟังบ้างนะ ตอนนี้ครูเริ่มแบบเข้าสู่ในโลกของความเชื่อความศรัทธาแบบเต็มพลังแบบเต็มร้อยอะครูเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆว่ามันมีอยู่จริงค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ